พ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ร้านธนาคาร รุจิ รุจิดาใช่ไหมครับปลาปลา
รุจิรดาอ่อนบาง
ธนาคารรุจิรดาปลาทูทองนะครับอ๋อ
นายธนาคารแสนสุข
เราก็อยู่ที่ร้านปลาทูนะครับ ธนาคารรุจิ
ก่อนค่ะดูก่อนจ้าลูก
รุจิ รุจิรดาปลาทูทองนะครับ นี่ครับ
ก่อนนะคะจ้าทอดแล้วก็มีนะคะ
นี่ยายขาย ยายขายนะครับ
ไปทอดก็มีจ้า
เรามาดูว่ามีมีปลาทูอะไรบ้างนะครับ ราคา
นี่ปลาทู
แต่ราคา
ตัวเล็กนะคะยี่สิบสามแพ็คห้าสิบ
อ๋อ ตัวเล็กยี่สิบสามแพ็คห้าสิบ
ก็ยี่ จ้าแล้วก็มียี่สิบห้าจ้า
นี่ ตัวนี้ยี่สิบห้าครับ
แล้วก็มีสามสิบ
ตัวนี้มีสามสิบครับ
แล้วก็มีสามห้าจ้า
สามห้า
แล้วก็มีสี่สิบแล้วก็หกสิบเลยจ้า
สี่สิบ หกสิบนะครับ
แล้วก็มีใหญ่ใหญ่เจ็ดสิบนะจ้า
อ๋อ ใหญ่นี่เจ็ดสิบมี
แปดสิบก็มีจ้ะ
มีใหญ่เจ็ดสิบแปดแปดสิบนะครับ
มีหกสิบ
อันนั้นหกสิบครับ
จ้า
อันนี้เข้าร่วมคนละครึ่งใช่ไหมครับยายหรืออ๋อหรือ
อ๋อยายไม่ได้ทำลูก
อ๋อไม่ได้มีนะครับ
แล้วจะโอน
อ๋อมีแต่โอนมีแต่โอน
พร้อมเพย์ดิจ้า
ครับพร้อมเพย์นะครับ นี่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
จ้า เดี๋ยวไม่โฆษณาให้นะ
อันนี้เป็นปลาทูอะไร ยายเป็นปลาทู ปลาทูแม่กลองหมดเลยนะครับ
จ้า
ปลาทูแม่กลองนะครับ
อร่อยจ้า
อร่อยครับ อร่อย
ไม่เค็มจัดนะคะ
ไม่เค็มเคยซื้อไปไปกินแล้ว
จ้าไม่เค็มมากจ้ะ
อืมราคาไม่แพงด้วยนะครับ
จ้าไม่แพง
นี่ยายขาย คือถ้าสั่งก็ทอดให้ให้ด้วยใช่ไหมครับยาย
ให้ด้วยจ้ะทอดฟรีนะคะ
นี่ ทอดฟรีนะครับฟรี
ไม่ได้คิดค่าทอดจ้ะ
ไม่คิดค่าทอดนะครับ ทอดให้ฟรี
เนี่ยกำลังทอดจ้ะ
นี่กำลังทอดครับ
ไซส์นี้สามสิบห้าบาทนะ
อันนี้ไซส์นี้สามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าคู่ละ เนี่ย
ยายน่ารักนะครับนี่
คู่ละสามสิบห้า
นี่ยายก็กลับบ้านไม่ต่างกับผมนะครับบางวันก็ดึก
จ้าสองทุ่มกว่า สองทุ่มประมาณสองทุ่มกว่าๆลูก
อืม สองทุ่มกว่าๆนะน่ารักมากเลยครับ
จ้า ยายตาทุกวัน
เอ่อ YouTube ครับ
ก่อนนะคะเมื่อก่อนนะ ทอดใหม่ๆนี่เอาไหนดี
นี่ครับ
เอาตัวใหญ่ไหม เอาไหมสักตัวไหม
อืม
ตัวนี้เนี่ยร้อยนี้ เอาเล็กๆแน่แน่
อันนี้เป็นปลาทูแม่กลองนะครับ
สี่สิบ
แม่กลอง
อันนี้สามสิบ
ไม่เค็มนะครับ ไม่เค็มนะครับ
อันนี้สามสิบไม่เค็มจ้าเค็มอ่อนๆ
ทอดฟรีนะครับ ทอดฟรี
ขอไอ เอฟ ซี เขามาขาย
อ๋อ ซื้อได้เลยครับ ซื้อได้เลย
ได้เลยค่ะจะซื้อตัวไหนจ๊ะ
YouTube ครับ YouTube
เป็นยูทูบ
ครับผม
เจ็ดสิบกับแปดสิบนี่อย่างอันนี้นี่นี่เจ็ดสิบ
นี่ครับ
เอานะเอาใส่เจ็ดสิบนะจ๊ะเดี๋ยวเบาไฟไปหน่อย
รอไฟก่อนนะครับเดี๋ยวไหม้นะครับยาย
โอ้สวยมากเลยเนี่ยตัวใหญ่
ยายน่ารักครับ น่ารัก
อ่าเจ็ดสิบจ้าตัวนี้ใหญ่จ้ะสวยมาก
ตัวใหญ่มากครับ
โอ้โหนี่ใหญ่มากใหญ่มากขายยัง
<laughs>
เนี่ยกำลังมีคนมาซื้อ
นี่ตัวใหญ่ครับมีคนมาซื้อพี่ก็มาซื้อครับตัวใหญ่
น่าจะหล่อมากนะตัวผู้
จ้า
ตัวผู้เออพี่เขารู้ด้วยว่าตัวพี่เขารู้ด้วยว่าตัวผู้นะครับ <laughs> เพราะมันตัวใหญ่
ถ้าสวยถ้าสวยก็ต้องเป็นตัวเมีย
เออใช่
จ้า
ถ้าสวยก็ต้องตัวเมียเออพี่เขา
ลูกค้าก็น่ารักทีเดียว
น่ารักมากครับ
จ้า
อืม
ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวนะห่อให้จ้า
อ๋อให้ด้วยครับ
ใหญ่มากเลย
อืมใหญ่ไม่ใหญ่ดูเลยครับไซส์นี้ อันนี้ใหญ่สุดแล้วครับ
ใหญ่มีเจ็ดสิบกับแปดสิบใหญ่
ถ้าถ้าใหญ่กว่านี้ก็เอาปลานิลมาทอดนะครับใหญ่กว่านี้ <laughs> ยายบอกว่าใหญ่สุดแล้วครับ
ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้ว
เคยมีนะเก้าสิบอะแต่วันนี้ไม่มีเมื่อวานมี
อ๋อตัวเก้าสิบก็มีเหรอครับยาย
ได้มีร้อยนึงก็เคยมีนะใหญ่
เก้า เก้าสิบก็มีร้อยหนึ่งก็มีนะครับ
อ่าเราตัวไหนแวะเลย
ไปผสมกับปลาโอป่ะเนี่ย
ไม่รู้
<laughs>
เออมันใหญ่จริงๆ
ผสมกับปลาทูน่าหรือเปล่ายาย
ใหญ่เยอะ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวสองชั้น
นี่ยาย
ชั้นเดียวกันนี่เลย
อันนี้ก็ ยายทำคนเดียวนะครับ
สวยมากสวยมาก
เดี๋ยวต้องดูยายเดี๋ยวไหม้นะยาย
ไม่นะลูก
ไม่ไหม้
ไม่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 ยายเปิดไฟออก
ไม่ไหม้ครับ ยายเปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับ
ลูกค้ามาซื้อต้องเบาไฟหน่อย
อืมรอลูกค้าไปด้วยครับ
ไม่คนงานจะเข้าจ้าขอบคุณมากจ้านะ
ขอบคุณครับคร
จ้าขัอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณ
ลูกค้าสำคัญนะเนี่ย
เนี่ยอยากมาถ่ายร้านยายแล้วครับเพราะว่ายายน่ารักครับมาทุกวันครับ
ซื้อประจำนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
มีวันหยุดไหมล่ะครับยาย
แต่ไม่มีวันหยุดเลยนอกจาก
เออ
เหนื่อยจะหยุดเอง
เออนอกจากเหนื่อยจะหยุดเองนะครับเห็นไหมครับ
ไม่ได้หยุด
ชีวิตพ่อค้าแม่ค้า แวะมาได้นะครับตลาดนัดครบวงจรครับร้านปลาทู เอ่อธนาคารรุจิราปลาทูทองนะครับ
ซอยวัดจันทร์สุข จ้าซอยวัดจันทร์สุข
อืม ซอยวัดจันทร์สุขนะครับ ยายก็มาคือ คือปลาทูตัวใหญ่มากนะครับเจ็ดสิบบาทครับเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท
จ้าขายไปแล้วเนี่ยเจ็ด
ขายไปแล้ว
ใหญ่นี่ก็ใหญ่นะเนี่ยเนี่ยมีหกสิบก็มี
หกสิบก็มีอันนี้หกสิบห้านะครับ
จ้ามีหกห้า
เลือกได้ทุกราคานะครับ
จ้าเลือกได้จ้า
มีทุกรา ทุกราคานะครับราคา
จ้า ปลาสวย
ปลาสวยครับตัวสวยๆทั้งนั้น
นี่เดี๋ยวจะทอดดีหกสิบตัว
อืมอันนี้หกสิบครับ
ใหญ่นะ
มีแต่ตัวที่สวยครับนี่ห้าสิบเคียงคู่กันเลยครับคู่กัน
มาติดเป็นคู่
เออไปเป็นคู่นะครับอย่าไปตัวเดียวไปเป็นคู่ด้วย
จ้า
เดี๋ยวเขาแยกจากกันไม่ได้ครับ
โอ้โห
<laughs> เป็นคู่ก็มีนะครับเป็นคู่กันครับ ขอยายมีปลาเค็มด้วยใช่ไหมครับ
จ้าปลาทู
อันนี้ปลาเค็มนะครับสามสิบห้าบาทมีเครื่องให้พร้อมนะครับ
เป็นปลาทูมันเค็มสามห้าจ้ะ
สามห้า
ใหญ่กันนี้ก็มีสายใหญ่
อ๋อสายใหญ่ก็มีนะครับปลาปลาทูเค็มครับ
แต่เขาอยู่ฝั่งโน้น
แต่อยู่ฝั่งนู้นนะครับมีสองฝั่งนะครับเขาขายอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ
จ้า จ้าแม่ก็ขายฝั่งโน้นแม่หลานชายอ่ะ
อีก เออ แม่หลานชายขายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็มาดู อันนี้มันจะเป็นปลาทูมันหรือเปล่ายายตัวใหญ่
จ้าอร่อย
มัน
เนื้อมันมัน
เนื้อมันมันนะครับตัวใหญ่มากครับ ไซส์ใหญ่มากครับ คือเจ็ดสิบบาทนี่ไม่แพงนะครับเจ็ดสิบแปดสิบนี่ไม่แพงนะเพราะมันตัวใหญ่ครับ
ไม่แพง เนื้อมันเยอะ
เนื้อมันเยอะตัวใหญ่จริงครับตัวใหญ่มาก
ก็มีไซส์คู่หกสิบนี่ก็สวยนะ
อืมใช่ อันนี้จะเป็นแพ็คคู่ครับอันนี้คู่ ไปก็ต้องไปเป็นคู่นะครับ
จ้า
นี่หกสิบบาท
สี่สิบก็สวยนะนี่
อืมเจ็ดสิบก็สวยเลยยายบอก
ตรงกลาง สี่สิบไม่เล็กมากนะ
ไม่เล็กไม่เล็กครับ
แล้วก็มีสามห้าเนี่ยสามแพ็คร้อยนะ
ครับ ครับ อันนี้สามแพ็คร้อยนะครับ นี่สามแพ็คร้อย
อืม
มี มีห้าแพ็คร้อยด้วยนะ ห้าแพ็คร้อยนี่ อันนี้ไซส์มินิครับ ไซส์เล็ก อันเล็กสุด
นี่หกหกแพ็คร้อยนะสามแพ็คห้าสิบ
อ๋อ อันนี้หก อ๋อ อันนี้หกแพ็คร้อย
อ๋อสามแพ็คห้าสิบ
สามแพ็คห้าสิบ อันนี้หกแพ็คร้อยนะครับ
จ้าปลาปลาเด็กปลาแมวเขาเรียกปลาแมว
นี่ ปลาแมวปลาแมว อันนี้สำหรับแมวนะครับ แต่แมวบางทีก็กินตัวใหญ่เลย
คนก็กินได้
คนก็กินได้นะครับยาย
ทอดกรอบมาแคลเซียมชั้นดี
เออแคลเซียมชั้นดี โอ้ ยายเก่งมากเลยครับยายรู้หมดเลยนะครับ
แคลเซียมกระดูกอ่ะกินทั้งกระดูกเลย
กินทั้งกระดูกได้เลยครับ
เสริมกระดูกเวลาทอดเลยกรอบๆอร่อย
เสริมกระดูก อืม ก็เลือกได้เลยครับ ทอดให้พร้อมครับ
อ่า
ทอดพร้อมเลยนะครับ พร้อม
ทอดพร้อมเลยจะไซส์ไหนก็เลือก
เลือกได้เลยครับพี่
อ๋อ
อืม ทอดให้ด้วยครับ
เราไซส์ไหนจ้าเลือกเลยค่ะ
เลือกได้เลยครับ
จ้ะตัวเล็กยี่ห้า
ตัวเล็ก
ยี่ห้าเลย เอาไซส์นี้นะทอดหรือเปล่าจ๊ะ
ฝากร้าน ฝากร้านด้วยนะครับ ฝากร้าน
ได้เลยเดี๋ยวยายนี่ขึ้นก่อนนะทอดให้เอากรอบหรือไม่กรอบจ้ะ
นี่ครับ ฝากร้านธนาคาร
กรอบจ้ะวางกับลูก
รุจิรดาปลาทูทองนะครับ นี่ครับ แวะมาได้นะครับ มาซื้อกับยายได้นะครับ ซอยเดียวกับตลาดซอยเดียวกับร้านลูกชิ้นจังนี่แหละครับ ลูกชิ้นพ่อค้าหน้าหวานนี่แหละครับ อยู่ท้ายๆซอยครับ
ไม่ซอยเลย
ตรงข้ามร้านผักร้านใหญ่นะครับ
ข้ามร้านตัดผมแม็ก
ใช่ครับ นี่มาได้เลยครับ อันนั้นก็แม่ยูกิครับนั่งอยู่ข้างหลังนะ <laughs> ยายจะ ยายจะทอดให้
จ้ายายทอดฟรี
พร้อมเลยนะครับ ทอดฟรีครับ ฟรี ฟรีทุกอย่างครับ
ค่าทอดนะลูก
ไม่คิดค่าทอดมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
คุณล่วงหน้า